ดูเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟ ถ้าเราเห็นพวกมันวันนี้ หลายคนอาจคิดว่านี่คือเอเลี่ยน แต่ในความเป็นจริง สิ่งมีชีวิตเหล่านี้เคยมีอยู่จริงบนโลก ซากดึกดำบรรพ์บอกเราว่า ธรรมชาติในอดีตเต็มไปด้วยการทดลองที่แปลกประหลาด บางชนิดเป็นผู้ล่า แม้หน้าตาจะดูไม่เหมือนผู้ล่าเลย บางชนิดเชื่องช้าแต่กลับอยู่รอดได้ โลกในอดีตไม่ได้มีแค่ไดโนเสาร์ แต่มันเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่แปลกและน่าทึ่งกว่าที่เราคิด ก่อนที่ไดโนเสาร์จะถือกำเนิด โลกใบนี้เคยอยู่ในช่วงเวลาที่เรียกว่ายุคเพอร์เมียน ตอนนั้นโลกเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตมากมายไปตามปกติ แต่แล้วโลกก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ อุณหภูมิสูงขึ้น มหาสมุทรเริ่มขาดออกซิเจน สิ่งมีชีวิตจำนวนมากเริ่มอยู่รอดได้ยาก เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดจากอุกกาบาต แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงของโลกทั้งใบ ที่ค่อยๆสะสมเป็นเวลานาน นักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่า การสูญพันธุ์ช่วงปลายยุคเพอร์เมียน หรือ Permian Triassic Extinction ในช่วงเวลานั้น สิ่งมีชีวิตบนโลกมากกว่าร้อยละเก้าสิบ หายไปจากโลก หลังจากนั้นโลกก็เข้าสู่ยุค Triassic โลกที่ว่างเปล่า แต่ก็เปิดทางให้ชีวิตรูปแบบใหม่ รวมถึงไดโนเสาร์ปรากฏขึ้นในเวลาต่อมา หลังจากโลกเกือบสูญพันธุ์จากเหตุการณ์ครั้งใหญ่ในอดีต โลกไม่ได้หยุดนิ่ง แต่ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นอีกครั้ง ช่วงเวลานั้น โลกเข้าสู่ยุคใหม่ที่เรียกว่า ยุคไทรแอสซิก พืชเริ่มกลับมา สัตว์เล็กๆ เริ่มเคลื่อนไหวไปทั่วผืนดิน โลกยังโล่งมันตัวเล็ก เคลื่อนไหวรวดเร็ว และใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ พวกมันต้องวิ่ง หลบ และเอาตัวรอดจากผู้ล่าที่ใหญ่กว่า และแข็งแรงกว่า แต่ความเร็วและความคล่องตัวกลับกลายเป็นข้อได้เปรียบในโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา สิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้คือไดโนเสาร์ยุคแรก แม้จะยังไม่ยิ่งใหญ่และยังไม่ครองโลก แต่การปรากฏตัวของพวกมันคือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ ยุคที่ในเวลาต่อมา ไดโนเสาร์จะกลายเป็นเจ้าของโลกใบนี้ หลังจากโลกผ่านช่วงเวลาแห่งความโกลาหล ชีวิตไม่ได้หายไป แต่มันกลับมาพร้อมความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ โลกก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ยุคจูราสสิก โลกที่เขียวชอุ่ม อบอุ่น และเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมา ไดโนเสาร์ไม่ได้เป็นแค่ผู้รอดใบนี้เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ ไดโนเสาร์ครองผืนดิน ทะเล และท้องฟ้า แต่แล้ววัตถุขนาดใหญ่จากอวกาศได้พุ่งเข้าสู่โลกด้วยกุป่า แผ่นดินไหว และเถ้าละอองปกคลุมท้องฟ้าเป็นเวลานาน แสงอาทิตย์ลดลง อุณหภูมิเปลี่ยนแปลง พืชและสัตว์จำนวนมากไม่สามารถอยู่รอดได้ เหตุการณ์นี้กลายเป็นจุดสิ้นสุดของยุคไดโนเสาร์ และเปลี่ยนทิศทางของชีวิตบนโลกไปตลอดกาล หลังจากวันที่ไดโนเสาร์หายไปจากโลก ทุกอย่างเงียบลงอย่างน่าประหลาด ผืนดินที่ยักษ์ใหญ่กลับว่างเปล่า และดูเหมือนว่าโลกกำลังรอใครบางคน แล้วจู่ๆจากโพรงเล็กๆใต้พื้นดิน ตัวเล็กๆที่เคยใช้ชีวิตซ่อนก็เริ่มโผล่ออกมา พวกมันไม่ใหญ่ ไม่ดุ แต่ฉลาด ปรับตัวเก่ง และไม่ต้องใช้พลังเยอะเพื่อเอาชีวิตรอด สัตว์เลี้ยงลูกโอกาสก็เปิดกว้าง ตัวเล็กค่อยๆ กลายเป็นสัตว์ใหญ่ หลากหลายขึ้น แข็งแรงขึ้น และในโลกที่เงียบลงหลังวันสิ้นโลก ผู้ครองโลกกลุ่มใหม่ก็เริ่มต้นขึ้น นี่ไม่ใช่จุดจบของชีวิตบนโลก แต่มันคือจุดเริ่มต้นของพวกเรา หลายคนบอกว่ามาจากลิง และนั่นไม่ผิด แต่ความจริงน่าสนใจกว่านั้นมาก ย้อนกลับไปกว่า เจ็ด ล้านปีก่อน ในช่วงปลายยุคไมโอซีน โลกเคยมีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง มันไม่ใช่ลิง และยังไม่ใช่มนุษย์ เดินได้บ้าง ปีนได้บ้าง สมองยังเล็ก แต่เริ่มเปลี่ยนแปลง ยุคพลีโอซีน ป่าหดหาย ผืนดินเปิดกว้าง สิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้ต้องเลือกเส้นทาง บางกลุ่มอยู่บนต้นไม้ แขนยาว แข็งแรง และค่อยๆ กลายเป็นลิง อีกกลุ่มหนึ่งลงเดินสองขา มือว่าง และเมื่อเข้าสู่ยุคเพลสโตซีน สมองเริ่มโตอย่างรวดเร็ว นี่มนุษย์ นี่ไม่ใช่การกลายร่าง แต่คือการแยกทางเดียวกัน ลิงไม่ได้กลายเป็นคน และคนก็ไม่ได้มาจากลิง แต่เราเคยเป็นบางอย่างเดียวกัน ครั้งหนึ่งใบนี้ไม่ได้มีมนุษย์แค่แบบเดียว บนผืนโลกเดียวกันของสายพันธุ์หลัก สายพันธุ์แรกคือโฮโมนีแอนเดอร์หรือนีแอนเดอร์ทัลรูปร่างใหญ่ แข็งแรง และทนความหนาวได้ดี น้ำแข็ง อีกสายพันธุ์หนึ่งคือเซเปียนส์มนุษย์แบบเดียวกับพวกเราในปัจจุบัน ร่างกายเพรียวกว่า เคลื่อนไหวคล่อง และใช้พลังป่า ทั้งสองสายพันธุ์ใช้เครื่องมือหินและล่าสัตว์เหมือนกัน แต่ความแตกต่างสำคัญอยู่ที่การสื่อสารและการร่วมมือ โฮโมเซเปียนส์วางแผนและทำงานดี เมื่อโลกเปลี่ยน อากาศแปรปรวนและสายพันธุ์ที่ปรับตัวได้หลากหลายกว่าจึงได้ในที่สุดนีแอนเดอร์ทัลก็หายไปจากโลก ดี เอ็น เอ ของพวกเขายังหลงเหลืออยู่ในมนุษย์ปัจจุบัน คำตอบแข็งแรงกว่า แต่คือใครปรับตัวได้ดีกว่าครับ ก่อนก่อนจะมีเกษตร มนุษย์เคยอยู่ในโลกที่มืดหนาวและอันตรายไปกว่า สองจุดหก ล้านปีก่อน ในยุคหินเก่า ผู้ล่าอันดับหนึ่ง แต่เป็นเพียงที่ต้องเอาชีวิตรอดในแต่ละวัน พวกเขาไม่มีบ้านต้องย้ายถิ่นตามอาหาร ล่าสัตว์ เก็บของป่า และใช้เครื่องมือหินอย่างง่าย จนกระทั่งวันหนึ่ง มนุษย์ควบคุมไฟ ไฟให้แสงสว่างในยามค่ำความอบอุ่น ปกป้องจากสัตว์ร้าย และทำให้อาขึ้น รอบกรุ๊ปเริ่มอยู่รวมกัน เริ่มสื่อสาร เริ่มวางแผน และเรียนรู้จากกัน ไม่ได้เปลี่ยนแค่วิธีอยู่รอด แต่มันเปลี่ยนสมอง เปลี่ยนสังคมคตของมนุษย์ มนุษย์ยุคหินเก่าอาจยังไม่รู้ว่าพวกเขาคือใคร แต่ไฟคือจุดเริ่มต้นของมนุษย์อย่างพวกเราในวันนี้ ไฟไม่ใช่แค่แสงสว่างในความมืด แต่มันอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้มนุษย์คิดได้อย่างทุกวันนี้ ย้อนกลับไปในยุคหินเก่า โลกเต็มไปด้วยอันตราย มนุษย์ยังไม่ใช่ผู้ล่าที่แข็งแกร่ง แต่เป็นเพียงสิ่งมีชีวิตที่ต้องเอาตัวรอดวันต่อวัน เมื่อมนุษย์เริ่มควบคุมไฟได้ ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยน ไฟทำให้อาหารสุก ย่อยง่ายขึ้น ให้พลังงานมากขึ้น และใช้เวลาย่อยน้อยลง พลังงานส่วนเกินนั้นไม่หายไปไหน แต่มันถูกส่งไปเลี้ยงอวัยวะที่ใช้พลังงานมากที่สุด นั่นคือสมอง นักวิทยาศาสตร์พบว่า สมองมนุษย์ใช้พลังงานมากกว่าสัตว์อื่นอย่างมาก และไฟอาจเป็นกุญแจสำคัญ ไฟยังทำให้มนุษย์อยู่ร่วมกันได้นานขึ้น เรียนรู้ สื่อสาร และถ่ายทอดความรู้รอบกองไฟ ไฟไม่ได้ทำให้มนุษย์ฉลาดทันที แต่มันเปิดประตูสู่การคิด การวางแผน และอารยธรรมของมนุษย์ ทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากไฟในยุคหินเก่า ก่อนจะมีภาษา ก่อนจะมีคำพูด มนุษย์ก็ต้องอยู่รอดให้ได้ก่อน ย้อนกลับไปในยุคหินเก่า มนุษย์ยังพูดคุยกันแบบเราไม่ได้ แต่พวกเขาสื่อสารอยู่แล้ว การสื่อสารแรกเริ่มไม่ใช่คำพูด แต่คือท่าทาง มือ สายตา และสีหน้า การชี้ การโบก และการส่งเสียงสั้นๆ ช่วยให้มนุษย์ทำงานร่วมกัน และหลีกเลี่ยงอันตราย เมื่อสมองเริ่มโตขึ้น จากอาหารที่ดีขึ้น และไฟที่ทำให้มนุษย์อยู่รวมกันได้นานขึ้น การสื่อสารก็ซับซ้อนขึ้น เสียงเริ่มมีความหมาย และสมองเริ่มจดจำรูปแบบ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า ภาษาค่อยๆก่อตัว จากเสียง ท่าทาง และการเลียนแบบกันในกลุ่ม เมื่อมนุษย์สื่อสารได้ดีขึ้น พวกเขาเริ่มวางแผน ถ่ายทอดความรู้ และสร้างโลกที่ซับซ้อนขึ้น นี่คือจุดเริ่มต้นของภาษาที่เราใช้กันอยู่ในวันนี้ วันนี้มนุษย์คือผู้ล่าบนสุดของโลก แต่ในอดีตมนุษย์เคยเป็นเหยื่อ ย้อนกลับไปในยุคหินเก่า ตอนที่มนุษย์ยังไม่มีอาวุธ ไม่มีบ้านและยังอ่อนแอ ไม่ใช่ไดโนเสาร์ แต่คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ อย่างเสือเขี้ยวดาบและแมวป่ายักษ์ที่แข็งแรงกว่า เร็วกว่า และโหดกว่า บนท้องฟ้ามนุษย์ยังต้องระวังนกยักษ์นักล่าที่สามารถโฉบลงมาและพาเหยื่อหายไปได้ แม้ในยามค่ำคืน หมาป่าและไฮยีน่าก็เคยล่ามนุษย์ โดยเฉพาะเด็กและผู้ที่อยู่ลำพัง มนุษย์ไม่ได้รอดมาเพราะแข็งแรงที่สุด แต่เพราะอยู่เป็นกลุ่ม เรียนรู้และใช้สมองเอาชนะผู้ล่า จากเหยื่อมนุษย์ค่อยๆ กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีใครล่าได้ง่ายอีกต่อไป วันนี้มนุษย์ครองโลกไม่ใช่เพราะแข็งแรงที่สุด แต่เพราะเรารู้จักใช้เครื่องมือ ย้อนกลับไปในยุคหินเก่า มนุษย์ยังไม่มีโลหะ ไม่มีเทคโนโลยี มีแค่หินก้อนหนึ่ง หินก้อนนี้ไม่ใช่แค่ของแข็ง แต่มันคืออาวุธ คือมีด และคือเครื่องมือเอาชีวิตรอด เมื่อมนุษย์เริ่มทุบหินให้คม พวกเขาล่าได้ดีขึ้น ตัดเนื้อได้เร็วขึ้น และป้องกันตัวจากผู้ล่าได้ดีขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้น คือเครื่องมือทำให้มนุษย์ต้องคิดล่วงหน้า ต้องวางแผน และต้องสอนกันในกลุ่ม หินก้อนเดียวไม่ได้เปลี่ยนแค่มือ แต่มันเปลี่ยนสมอง จากสิ่งมีชีวิตธรรมดา มนุษย์ค่อยๆ กลายเป็นผู้ล่าอัจฉริยะที่ใช้สมองครองโลกทั้งใบ มนุษย์ไม่ได้เกิดมาเพื่อครองโลกตั้งแต่แรก มีช่วงเวลาหนึ่งที่เราเกือบหายไปตลอดกาล ย้อนกลับไปเมื่อราว เจ็ดหมื่น ปีก่อน โลกเผชิญการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ อากาศหนาวจัด แห้งแล้ง และทรัพยากรหายไปอย่างรวดเร็ว นักวิทยาศาสตร์พบร่องรอยใน ดี เอ็น เอ ที่เรียกว่า population bottleneck หลักฐานว่ามนุษย์ทั้งโลกเคยเหลือประชากรไม่ถึงหมื่นคน นั่นหมายความว่าถ้าพลาดเพียงนิดเดียว โรค ภัยธรรมชาติ หรือความอดอยาก อาจทำให้เผ่าพันธุ์มนุษย์